ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้นะครับ เป็นวันเสาร์ที่ 24 กันยา 66 อีกไม่กี่วันนะครับ อีก 6 วันก็จะสิ้นเดือนกันยานะครับ เช้านี้อากาศค่อนข้างโปร่งฟ้าเปิดนะครับ แสงแดด ส่องมาบางๆ แต่ในขณะเดียวกันพอมาเห็นทุเรียนนะครับ ต้นนี้ที่อยู่ในป่านะครับ แล้วก็มีมะขามหวานนะครับ คลุมวันนี้ก็คงน่าจะเอา ที่เป็นยอดกิ่งมะขามตัวนี้ที่โน้มลงนะครับ ซึ่งมีรูพรุนของแมลงอยู่พอสมควรนะครับ ที่มาคุมต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ วันนี้น่าจะพอมีเวลาที่จะ ในการแก้ปัญหาให้กับทุเรียนต้นนี้ เขาไม่สามารถรับแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าที่เขารับแสงไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนี่ย มันจะมีผลแบบไหนอย่างไรนะครับ และขณะเดียวกัน วันนี้ที่จะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกก็คือ ในเรื่องของ แมลงทำไมมันจึงมีแมลงแบบไหนอย่างไร เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกในวันนี้ วันนี้นะครับ ผมมาสังเกตดูใบทุเรียน ยอดทุเรียนนะครับ มันเป็นเพลี้ยลงครับเพื่อนสมาชิกเป็นเพลี้ยลง ผมเห็นใบหยิกๆอยู่นะครับ เป็นต้นนี้หรือไม่ไม่แน่ใจ แต่ถ้าฉีดก็ฉีดประมาณนี้ครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยประมาณนี้แหละครับมียอดอย่างนี้ฉีดเลยนะครับ ผม ทำคลิปไปไม่กี่วันนี้เองนะครับ เมื่อวันที่10 18 19 20 21 22 23 6 วันนะครับ แค่ 6 วันทำไมเพลี้ยลงนะครับ เพื่อนสมาชิกลองถามนะครับว่า เอ๊6วันเพลี้ยลงนะครับ ของผมก็ลงนะครับ เพลี้ยใบดาบใบอ่อนเนี่ยเริ่มไหม้เริ่มบิดงอนะครับ เดี๋ยวนะผมเห็นน่าจะเป็นอยู่ใกล้บ้าน อันนี้อยู่ท้ายสวน เดี๋ยว ผมแชร์ประสบการณ์อย่างนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกต ผมฉีด แลมด้าไซฮาโลซิทีนนะครับ ไปดูคลิปเดิมเมื่อ 6 วันที่แล้ว ผมฉีดไปนะครับ20เขาเขียนบอกว่า 20 ถึง 30 ซีซี ผมใส่ 25 ครับ ผมใส่ 25 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ พอเอามาฉีดบังเอิญว่า ฉีดได้ 3 ชั่วโมงครับ ฝนประมาณ 4 ทุ่มครับ ฝนลงล้างสารเคมีไปนะครับ นั่นคือประเด็นที่ 1 ที่ ฉีดแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะทำไม 5-6 วันเองทำไมเพลี้ยจึงลง อย่างนี้เป็นต้น นั่นคือข้อที่1นะครับ ก็คือฝนชะล้างสารเคมียาต่างๆ ที่เราฉีดลงไปนะครับ มีผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไร ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนกลุ่มไหน มีผลต่อการทำให้เอาเพลี้ยเอาแมลงเอาหนอนไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่นั่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่2ครับเพื่อนสมาชิกประเด็นที่2ประเด็นที่2เราเลือกกลุ่มยาผิดครับ เลือกกลุ่มยาผิด ซึ่งกลุ่มยาผิดเนี่ย ผมเคยใช้นะครับ แต่โดยไม่ได้เอะใจนะครับ แต่พอเข้าไปถามอาจารย์ที่เขาเป็นเซียนทุเรียนจันทร์เขาบอกว่ายาแต่ละประเภทมันมีความแตกต่างนะครับ มีความแตกต่าง ผมยังไม่มีรายละเอียด แต่ว่าพอไปดูแล้วก็ฟังคร่าวๆท่านแนะนำอย่างนี้นะครับ ในเรื่องถ้ามั่นใจว่าเป็นในเรื่องของ เพลี้ยนะครับ เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟก็ดีนะครับ ให้ใช้ ฟิโพนิล คาบาริลก็ดี หรือไทอะมีท็อกแซมก็ดี อิมิดาโคพิดก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้มันเจาะจงเฉพาะเป็นเพลี้ยนะครับ เป็นเพลี้ย ผมก็ เอะใจว่าเอ๊ะทำไมผมฉีดเพลี้ยที่เป็นเพลี้ยขาวๆที่อยู่กับยอดฝรั่ง ผมเอา ยาตัวอื่นไปฉีดนะครับ เอายาตัวอื่นไปฉีด แต่มันไม่หายครับ มันเยอะกว่าเดิม ผมก็งง แต่ผมฉีดทุเรียนที่เหลือผมก็ลองฉีดดู มันก็ไม่ตายนะครับ ผมก็เลย เข้าใจเมื่อคืนนี้ที่อาจารย์เขาแนะนำส่วนในเรื่องของแมลงนะครับ ให้เป็นอะบาเมกติน หรือไซเพอร์เมทรินนะครับไซเพอร์เมทรินเนี่ยผมมาได้ประสบการณ์ ผมฉีดมันเป็นแมลง ที่เป็นง่ามเป็นแข็งๆที่อยู่กับยอดมะพร้าวนะครับ ที่กินยอดมะพร้าวผมใช้ไซเพอร์เมทรินฉีดครับตายครับ ตายหมดเลยนะครับ ตายหมดมันเหม็นหรือยังไงไม่รู้นะครับ พอไปคลี่ดูตามยอดมันนะครับ ตายกองกันเลย แต่บังเอิญไม่มีภาพนะครับ <laughs> ต้องขออภัย พอดีเพิ่งคุยกับอาจารย์เมื่อคืนนี้นะครับ ถ้าเป็นแมลงนะครับ ปีกแข็งปีกอะไรก็แล้ว แต่ที่ขึ้นชื่อว่า แมลงให้ใช้อะบาเมกติน หรือไซเพอร์เมทรินเอาอยู่นะครับ เอาอยู่ และถัดไปนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะเป็นหนอนนะครับ มันคืบคลานเนี่ยเป็นหนอนที่เป็นบุ้งเป็นหนอนขนหนอนอะไรต่างๆนะครับ หรือกระทั่งการคุมไข่ให้ใช้แลมด้าไซฮาโลทีน หรือบูโฟเฟซินนะครับ เป็นยาที่ ซึ่งมันตรงกับในเรื่องของหนอนนะครับ แล้วก็การคุมไข่นะครับ คุมไข่เพื่อไม่ให้ ไข่มันฟักตัวนะครับ มันก็ถ้าสมมุติว่าเราไปเจออยู่ตามต้น ถ้ามันมีไข่เนี่ยไข่มันจะฝ่อนะครับ ไข่มันจะฝ่อนะครับ ถ้าเป็นไรแดงก็จะเป็นไพริดาเบนก็ใช้ได้มีหลายตัวนะครับในกรณีที่ไรแดง ถ้าไรแดงมันจะกินที่ใบแก่ๆนะครับ ใบเป็นอาการคล้ายๆแบบนี้แหละครับ ไปดูคลิปเดิมที่ผมไปถ่าย ทุเรียน 10 ปีนะครับ ที่เป็นใบแก่ก็จะเป็นใบสักๆใบก้านๆแล้วก็จะเป็นขุ่นมัวลักษณะแบบนี้แหละครับนะก็ เพราะฉะนั้น ถ้าไรแดงลงอย่างนี้นะครับ มันจะออกที่ใบแก่เป็นส่วนมากนะครับ จะเห็นขุ่นๆเหมือนกับเป็นเชื้อรานะครับ เป็นใบสักๆก้านๆนะครับก้านๆไม่สดใส ให้เป็น ยาประเภทไรแดงเห็นไหมครับ ยาแต่ละประเภทนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ พอที่ ยาเหล่านี้ผมมีอยู่แล้วพอดีนะครับ ก็เลยผมจำชื่อได้ ส่วนชื่ออื่นก็มีเยอะแยะนะครับใน ไม่ว่าจะเป็นกฎของกรมวิชาการของการเกษตร ไม่ว่าจะเป็น ทางหลายๆหน่วยงานนะครับ ที่เขาลงข้อมูลเหล่านี้ไว้ใน Google นะครับ แต่ผมจำชื่อไม่ได้ชื่อมันเป็นชื่อทาง วิทยาศาสตร์ค่อนข้างจำยาก แต่บังเอิญที่ผมจำได้ตอนนี้ก็คือ ผมมีอยู่ทุกยาทุกประเภทนะครับ ก็เลยพอจำได้บ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นแยกแยะให้ได้นะครับ เพื่อนสมาชิกว่าเอ๊ะมันมีหลายสาเหตุนะครับ พอฉีดไปแล้วฝนล้างก็คุมไม่ได้สองเราเลือกยาผิด มันก็ไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่มันได้ในระดับหนึ่งนะครับ มันได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้100%นะครับ อย่างกรณีมันเป็นยาหนอน แต่เพลี้ยลงเราเอายาหนอนไปฉีดอย่างนี้เป็นต้นมันก็ได้ในระยะหนึ่งเพราะบางทีมันออกฤทธิ์ระดับประสาทใน ระดับประสาทบางอย่างพอถูกตัวก็ตายอย่างเงี้ยมันมีอาการแตกต่างกันในเรื่องของการออกพิษของยานะครับ ก็ขอให้เพื่อนสมาชิกลองอ่านดีๆ ถ้าอ่านข้างขวดเขาไม่อธิบายดีก็พิมพ์ชื่อเข้าไปใน Google ครับ มันก็จะมียาเหล่านี้อยู่นะครับ มันจะมียาเหล่านี้บอกในถึง รายละเอียดอยู่อย่างนี้เป็นต้น นะครับ นั่นคือในเรื่องของ ว่าเอ๊ะทำไมเราฉีดไป 5 วัน 7 วันนะครับ ฉีดบ่อยมันก็ไม่ดีนะครับ ใบมันก็ด้านนะครับ พอใบด้านปุ๊บเนี่ยพอใบแข็งๆนะครับ ถ้าฉีดบ่อยๆมันจะเป็นอาการยังไงนะครับ เพื่อนสมาชิกเดี๋ยวผมเอาใบแก่ๆมาดู ผมจะเด็ดใบนี้ให้เพื่อนสมาชิกนะครับ เซียนทุเรียนจันทร์แนะนำว่าถ้าเป็นใบแก่ๆเนี่ยถ้าเราฉีดยาบ่อยนะครับ ฉีดยาพวกสารเคมีอาหารทางใบโน่นนี่นั่นนะให้เพื่อนสมาชิกเอาเงี้ยแล้วก็กำนี้ครับแล้วก็เอามาแนบข้างๆหูครับถ้ามันดังกรอบกรอบเนี่ยใบมันเริ่มกรอบแล้วนะครับเนี่ย บีบดังกรอบกรอบเนี่ยคือใบมันเริ่มกรอบนะครับเนี่ยเพื่อนสมาชิกไม่แน่ใจได้ยินหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็นใบแก่นะครับ ถ้าใบอ่อนมันยังนุ่มอยู่มันไม่ดังนะครับ เอาใบแก่นะครับ ลองมาบีบดูมันจะเกิดการแบบแข็งกระด้างนะครับ ที่ผนังเซลล์หน้าใบ พอบีบปุ๊บมันจะดังกรอบกรอบอะไรประมาณนั้นนะครับ นั่นคือแสดงว่าเราฉีดบ่อยเกินไป ฉีดบ่อยด้วยการที่เราคุมเพลี้ยคุมแมลงไม่อยู่อย่างนี้เป็นต้น เอ๊ะฉีดบ่อยเพราะว่าทุเรียนใบเหลืองเราก็อยากจะให้ใบเขียวใบนู่นนี่นั่น5วันฉีด7วันฉีด10วันฉีด ฉีดทีๆนะครับ ใบมันก็จะมีผลกระทบด้วยเช่นกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ วันนี้นะครับส่วนในเรื่องอตอนแรกๆ ที่ต้นคลิปผมบอกว่าแสงนะครับ แสงมีความสำคัญแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมจะสัมพันธ์เป็น ให้ถือว่าเป็นการคุยกันในวันหยุดก็แล้วกันนะครับ เพื่อนสมาชิก ผมไปศึกษาทางกรมวิชาการเขาเขียนอธิบายไว้ว่าทุเรียนหนึ่งใบสร้างคาร์โบไฮเดรตได้ 5 กรัมนะครับเนี่ย ทุเรียนหนึ่งใบเงี้ย สังเคราะห์แสงนู่นนี่นั่นนะครับ สะสมอาหารสร้างคาร์โบไฮเดรตนะครับได้ 5 กรัม เพราะฉะนั้นถ้าทุเรียนของเพื่อนสมาชิกมี 10 ใบ ก็ได้ 50 กรัม อย่างนี้เป็นต้นมันจะสัมพันธ์ไป ที่การเลี้ยงลูกนะครับ การเลี้ยงลูกนะครับ การเลี้ยงลูก นะครับ ลองวิเคราะห์ดูนะครับมีกี่ใบ เพราะฉะนั้นใบมีส่วนสำคัญ ถ้าใบเยอะนะครับ ถ้าใบเยอะก็แสดงว่าเขาสามารถสร้างคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตก็เอาไปเป็นสร้างในการแป้งกับน้ำตาลตอนที่มีผลผลิตนะครับ เพื่อนสมาชิกก็ให้นับเป็นใบเลย เขานับเป็นใบนะครับ ถ้าใบห่างๆนะครับ ใบห่างๆ มันไม่สามารถที่จะเอา พวกน้ำตาลเอา แป้งต่างๆ ไปเลี้ยงลูกได้นะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกมีผลทุเรียนดกอย่างเงี้ยแต่ใบห่างใบบางนะครับ ทุเรียนจะน็อกนะครับ จะน็อก ซึ่งก็สอดคล้องกับอาจารย์ที่แนะนำมาเมื่อคืนนี้ที่เซียนทุเรียนจันทร์แนะนำมาว่าใบมีผลต่อการให้ลูก เพราะฉะนั้น หลายๆสวนนะครับที่ว่าเอาไว้ลูกดกๆ20นะครับทุเรียน5ปี6ปีนะครับเนี่ยทุเรียนประมาณนี้นะครับเป็นต้นไม่ใช่ทุเรียนอันนี้เป็นส้มโอยกตัวอย่างถ้าต้นประมาณนี้6ปี7ปีแต่เราไว้40ลูก50ลูกแต่ขณะเดียวกันไม่อ่านใบไม่อ่านใบก็คือความหนาของใบกับ ความดกของใบถ้าเราไม่เข้าใจนะครับทุเรียนจะแทงลูกตายนะครับนั่นให้จำไว้ว่าในเรื่องของใบสำคัญนะครับเพราะว่าการสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เขาก็ดูที่ใบใบคือหน้าต่างของหัวใจไม่ใช่เป็นหน้าต่างของ เขาเรียกว่าหน้าต่างการบ่งบอกนะครับว่าเราจะต้องเสริมเติมแบบไหนอย่างไรข้อต่อไปครับ ใบทุเรียน300ใบจึงจะเลี้ยงผลได้1ลูก1ลูกโอ้โหตรงนี้ อยากจะให้เพื่อนสมาชิกทั้งเก่าและใหม่นะครับที่ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ ผมไปศึกษาตามกรมวิชาการเขาบอกว่าทุเรียน300ใบจึงจะเลี้ยงผลได้1ลูกเห็นไหมครับ300ใบก็นับดูดิครับเนี่ยไม่รู้ว่าอันนี้เป็นทุเรียนเล็กยกตัวอย่างนะครับแต่ถ้าเป็นต้นใหญ่เหมือนกับต้นส้มโอของผมเนี่ยขาวแตงกวาพันขาวแตงกวาผมก็ไม่เคยนับนะครับว่า1ผลจะต้องใช้ใบถึง300ใบเลี้ยงลูกได้1ลูกเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่าถ้าใบไม่ถึง300ใบนะครับลูกจะไม่สมบูรณ์หรือเนื้อมันอาจจะไม่โอเคหรือพวกกิ่งก้านนู่นนี่นั่นมันจะหน่วงเซลล์หน่วงเขาเรียกว่าหน่วงกิ่งหน่วงก้านทำให้ทุเรียนมีโอกาสยืนต้นตายหรือใบแห้งตายนะครับหรือใบกรอบตายเพื่อนสมาชิกที่อาจจะมีสวนทุเรียน6 ปี 7 ปีที่มีผลผลิตลองสังเกตดูนะครับว่าปีนี้ปีที่ผ่านมาทุเรียนผลดกแต่ใบมันไม่สมบูรณ์และปีถัดไปนะครับทุเรียนจะงดการให้ผลผลิตลดหรือให้แต่ลดน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ300ใบ1ผลนะครับ การแต่งกิ่งเพื่อแสงและลม ทุกใบทำให้สังเคราะห์แสงได้เห็นไหมครับการแต่งกิ่งนู่นนี่นั่นหมายถึงว่าทุเรียนใบมันหนาๆนะครับใบหนาๆมันคุมเยอะจนเกินไปไว้เยอะจนเกินไปไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ไม่สามารถจะให้ลมผ่านได้นะครับในเมื่อการสังเคราะห์แสงไม่ได้ใบหนาก็ไม่มีประโยชน์นะครับใบหนาก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่สามารถคายน้ำได้นะครับมันก็จะเป็นเสือนอนกินอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะมีผลนะครับ ถัดไปครับ ดอกทุเรียน 1 ดอก ใช้สารอาหาร 2.4 กรัมนะครับ นี่พูดถึงในเรื่องของทุเรียนมีดอกนะครับ 1 ดอกนะครับ ทุเรียน 1 ดอกใช้สารอาหาร 2.4 กรัมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุเรียนของเพื่อนสมาชิกเอาไว้ดอก 5 ดอก 10 ดอกนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงระยะที่ทุเรียนออกดอกสวนทุเรียนจันทร์เนี่ยจะเหมือนกับนอนเฝ้าสวนเลยนะครับ เขาจะนั่งนับช่อดอก นับดอก นับขั้วดอกเลยนะครับ แล้วก็อ่านบวกกับใบบวกลบคูณหารกับกิ่งก้านและใบ เขาให้ความละเอียดถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนปลูกแล้วการปลูกเนี่ยเขาบอกว่าง่ายครับ ทุเรียนจันทร์ถ้าทุเรียนเขาเป็นโรคเป็นเชื้อราเขาตัดทิ้งเลย แล้วเขาปลูกใหม่เขาบอกว่ามันง่ายนะครับ แต่มันจะไปยากตอนมีลูกมีผลมีดอกอย่างที่ผมกำลังแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบ อ่านใบ แล้วก็อ่านผล แล้วก็อ่านคาร์โบไฮเดรตที่เขาได้ การแต่งกิ่ง การให้แสงเข้า การสังเคราะห์แสงได้หรือไม่ ทั้งหลายทั้งมวลคือมันจะยากขึ้นจะละเอียดมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น ถัดไปครับทุเรียนหนึ่งผล ใช้สารอาหาร สารอาหารก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับ 750 กรัม เห็นไหมครับหนึ่งผลนะครับหนึ่งผลหนึ่งลูกเนี่ยใช้สารอาหารไปเลี้ยงพูเลี้ยงเมล็ดเลี้ยงสร้างแป้งสร้างนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตครับแป้งเนี่ยก็คือน้ำตาลนะครับเอาไปเลี้ยงพูเลี้ยงเนื้อเยื่อของเขานะครับ ที่เราเอามากินนั่นแหละครับคือเป็นเนื้อแป้งนะครับ แป้งกับน้ำตาลนะครับมันมีส่วนที่อยู่ด้วยกัน มันเป็นองค์ประกอบของกันและกัน ใช้อยู่ 750 กรัม เห็นไหมครับ 750 กรัม เพราะฉะนั้นก็ไปดูว่าใบมีครบ 300 ใบไหมนะครับ สามารถที่จะทำคาร์โบไฮเดรตเนี่ยสะสมอาหารในใบ แล้วก็ย้อนจากใบลงสู่ส่งคาร์โบไฮเดรตส่งน้ำตาลไปสู่ผลนะครับพอที่จะเลี้ยงผลผลนั้นได้หรือไม่อย่างนี้เป็นต้นถ้ามันเลี้ยงไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นเต่าเผา มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแข็งแข็งเป็นกระด้างนะครับ เป็นดานเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็จะไม่หวานเนื้อมันจะไม่นุ่มเหมือนทุเรียนสมบูรณ์ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการฉีดยาการให้ฮอร์โมนนู่นนี้นั้นมีผลเป็นอย่างยิ่งนะครับข้อสุดท้ายในเรื่องของแสงที่กำลังจะบอกเพื่อนสมาชิกว่าการคลายน้ำของใบทำให้อาหารวิ่งสู่ลำต้นเห็นไหมครับ การคลายน้ำของใบ <coughs> ทำให้อาหารวิ่งสู่ลำต้น ถ้าน้ำมันไม่มีการคลายน้ำอาหารจะไม่เคลื่อนย้ายนะครับ สรุปได้ว่า ทุเรียนนะครับ ทุกกิ่งทุกใบต้องได้รับแสงอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างตอนนี้แสงอ่อนๆอย่างเงี้ย ต้องได้รับแสง พอรับแสงเกิดการคายน้ำเพื่อนสมาชิกคายน้ำด้านท้องใบมันนี้นี่ครับเนี่ยเพราะปากใบมันจะอยู่ด้านท้องใบนี้นะครับคายน้ำพอคายน้ำปุ๊บเนี่ยทำให้อาหารนะครับ อาหารมันก็จะ เคลื่อนย้ายขึ้นสู่ลำต้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุมลักษณะอย่างนี้นะครับ มันสัมพันธ์กับต้นนี้ ผมก็เลยมายืนต้นนี้ถ่าย ถ้าคุมอย่างนี้นะครับ ตอนบ่ายก็ไม่ได้รับ ตอนเช้าก็ไม่ได้รับนะครับ บางใบเนี่ยครับมันไม่ได้รับ พอไม่ได้รับปุ๊บเนี่ยทุเรียนมันจะโตช้าครับ โตช้าเพราะอะไร เพราะมันไม่ได้กะคือมันไม่ได้คายน้ำพอไม่ได้คายน้ำนะครับ น้ำที่จะลำเลียงอาหารขึ้นสู่ลำต้นมันก็ลดน้อยถอยลง อย่างนี้เป็นต้นมันเป็นองค์ประกอบมันมีความละเอียดมากนะครับสำหรับพืชนะครับสำหรับพืช ขอให้เพื่อนสมาชิกนะครับลองศึกษาคลิปดูเยอะๆ แล้วก็เข้าไปดูใน Google ดูกรมวิชาการเป็นศูนย์ เรียนที่เขาที่เป็นแหล่งเชื่อถือได้นะครับ เพื่อนสมาชิกเป็นแหล่งเชื่อถือได้ เป็นหลักมีแหล่งมีหลักมีแหล่งให้อ้างอิงนะครับ ก็ประมาณนั้นส่วนในเรื่องของผมนะครับ ผมก็จะพยายามค้นคว้าทุกสิ่งอย่างนะครับ จากกรมวิชาการจาก ตามที่เขาทำวิจัยนู่นนี่นั่นที่เป็นแหล่งเชื่อถือได้ ผมก็จะมาทำคลิปแชร์นะครับ อาจจะไม่เป็นเนื้อหาลึกมากนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ใช่เซียนแต่ก็หวังว่าจะหยิบยกสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแชร์ให้เพื่อนสมาชิกได้ตระหนักได้ทำความเข้าใจค่อยๆไปด้วยกันนะครับ ก็รับรองว่า เราก็จะรู้หลายๆอย่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็สะสมองค์ความรู้เรื่อยๆ เพราะผมเห็นหลายท่านแล้วนะครับ เป็นเศรษฐี พอปลูกทุเรียน 8 ปี 9 ปีนะครับ พอปีที่ 10 ทุเรียนยืนต้นตายทั่วทั้งสวนอย่างนี้เป็นต้น เขาก็อาจจะ เขาเรียกว่า คือปลูกทุเรียนสำเร็จแบบก้าวกระโดดนะครับ แต่องค์ความรู้อาจจะไม่ถึง พอไม่ถึงปุ๊บไม่สามารถอ่านใบได้ ไม่เห็นความสำคัญของแสง ไม่รู้ว่าคาร์โบไฮเดรตขึ้นแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วทุเรียนออกมาก็อาจจะไม่หวานอาจจะจืด เพราะไม่รู้ว่าจะฉีดอะไรให้ปุ๋ยให้ยาแบบไหนอย่างไร แต่ปลูกได้โตได้มีผลผลิตได้ แต่ทุเรียนไม่มีคุณภาพมีเยอะนะครับ มีเยอะ และท้ายที่สุดก็ยืนต้นตายเยอะแยะประมาณนั้น ก็ ฝากแชร์ที่เพื่อนสมาชิกที่เป็นสมาชิกแล้วก็ติดตามมานะครับ มาตลอดก็ค่อยๆ ศึกษาเรียนรู้ไปนะครับ คลิปผมตอนนี้น่าจะเป็นเกือบจะพันคลิปแล้วนะครับ ผมก็จะพยายามลงทุกวันนะครับไม่ให้เกิน 2 หรือ 3 วัน ยกเว้นที่ไปอบรมสัมมนาหรือไปที่อื่นนะครับ ก็ เว้นระยะห่างไปแต่ไม่นานแน่นอน ถ้าผมมีเวลาผมก็จะพยายามหาข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบไปร่วมกัน ก็เช้านี้นะครับ 10 กว่านาทีแล้วก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็คงจะฝากคลิปนี้เอาไว้ให้เพื่อนสมาชิกคอยพัฒนาทุเรียนของท่าน แล้วก็คอยสังเกตใบทุเรียน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ